สวัสดีครับกลับมาหา kubota พาจวดนะครับมื้อนี้อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้มาแสดงความยินดีกับคุณพี่สันติพงษ์นะครับ เสนาจันทร์ลูกค้าเก่า kubota เราเจริญของเฮานะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับตั้งแต่จอยคอมนะครับซื้อรถมาบ่ต่ำกว่า สิบ คันแล้วนะครับนี่ ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่เพิ่นได้รับรางวัลกับโครงการ kubota famiry นะครับทองคำมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับมื้อนี้ทาง kubota เพิ่นได้มามอบทองถึงบ้านให้กับคุณลูกค้านะครับ อ่า ทุกการจับจ่ายนะครับบ่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้ารถ หรือว่าอะไหล่หรืองานบริการนะครับจะมีคะแนน สะสมนะครับให้คุณลูกค้าสามารถนำคะแนนมาแลกลุ้นรับจับรางวัลนะครับได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็สมัครเข้ามากันหลายๆนะครับ โดยเฉพาะคุณลูกค้านะครับที่ยังบ่ทันได้สมัครก็แอดสยามคูโบต้านะครับแล้วก็เข้าไปสมัครนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับจะจับรางวัลในเดือนธันวาคมนะครับที่สิฮอดนี้นะครับ โอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนที่สองของคูโบต้าเราเจริญนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับคนแรกคือ คุณพอสมประสงค์ชินวงศ์นะครับได้ทองคำมูลค่า หนึ่งบาทนะครับนี่เป็นคนที่สองของคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญของเฮานะครับโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับคุณพี่สันติพงษ์นะครับ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเอาหนึ่งบาท